เที่ยวยุโรปแบบประหยัดนะครับที่ฝรั่งเศสนะครับ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตจะมี อาหาร สำเร็จรูปนะครับ อย่างนี้ของโวโกนะครับ ก็คือจะเป็นไก่ มีข้าวแล้วก็เป็นซอสเคอรี่นะครับ มีผัก แล้วก็มีเมล็ดถั่วอยู่ด้วยนะครับ ก็จะมีผัก หลากหลายชนิดนะครับ มีเมล็ดถั่วอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็คุณค่าทางอาหารได้ระดับ B นะครับ ราคาอยู่ที่ 3.99 ยูโรนะครับ หรือประมาณ 4 ยูโรนั่นเองนะครับ ก็ประมาณ 160 บาทนะครับ บวกลบนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ ลดได้อีก 50 เซนต์นะครับ ก็คือลดไปเกือบ 20 บาทนั่นเองนะครับ ก็ อยู่ที่ราคา ประมาณ 140 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากท่องเที่ยวแบบประหยัดนะครับ เราก็สามารถหาซื้อรับประทานอาหารแบบนี้ได้นะครับที่ ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ซื้อแล้วก็มาอุ่นกินนะครับ อยู่ที่ 2 นาที 30 นะครับ อาจจะไม่อร่อยมากแต่ก็กินอยู่ท้องได้ได้กินข้าวร้อนๆ มีไก่ ไม่เหมือนบ้านเรานะครับ ก็ เผื่อมาเที่ยวที่นี่เราก็อยากเที่ยวแบบประหยัดอยู่ Airbnb แล้วก็สามารถอุ่นอาหารทานกินได้นะครับ ก็แนะนำนะครับเป็น Wok and Go นะครับ Wok and Go นะครับ เป็นไก่ ข้าวไก่แล้วก็ซอสเคอรี่นะครับอุ่นในไมโครเวฟทานได้เลยนะครับ ไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่เสียเวลาในการท่องเที่ยวด้วยนะครับ